คนจะบรรลุธรรมประกอบด้วยสามประการบุคคลสถานที่และเวลาเออ อย่าลืมนะสมัยพุทธกาลเนี่ย เขาเรียกวิมุตติยุคนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็ตกนรกเป็นหมื่นเป็นแสน บรรลุธรรมคนเดียวอ่ะบางทีสองคน อ่ะเขาถึงโสดาบัน เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฝึกมีฌานมีสมาบัติมีทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนน้ำมันเหมือนตะเกียงมีน้ำมันมีไส้และจุดนิดเดียวก็ติด จำไว้ ถ้าเชื่อมได้ก็ต้องเชื่อมได้ทุกคนที ใช่ไหม มีครั้งหนึ่ง หลวงตาพา ญาติธรรมไปกราบบ้านเกิดหลวงปู่มั่น ที่นั่นจะมีพิพิธภัณฑ์รูปปั้นหลวงปู่มั่น ไปด้วยกันสี่คน ไปกราบพร้อมกันสี่คน สองคนหนึ่งปิติ ตัวแข็งสู้